บรรดาท <th desserts> <Negative. th reforms> <Velvet surprises> ่านประโยคข่าวาจรทั้งหลายเวลานี้ก็เป็นเวลาใกล้ที่จะถึงเวลาเจริญพระกรรมฐานแต่ว่าก่อนนี้จะเจริญพระกรรมฐานก็ขอที่โปรดรับฟังเจรณะสิบห้าคำว่าเจรณะแปลว่าความประพฤติที่พวกเราจะต้องประพฤติปฏิบัติกันเป็นประจำ ไม่ใช่ว่าฟังแล้วแล้วก็จะปล่อยทิ้งไปหรือว่าจะถือว่าจรณะสิหานี้เป็นจริยาที่พระอริยเจ้าจะต้องปฏิบัติแต่ฝ่ายเดียวก็หาไม่ได้ความจริงจรณะสิหานี้เป็นจริยาที่พวกเราจะต้องปฏิบัติเพื่อความก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้า ทั้งนี้ก็เพราะว่าเราตั้งใจอุปสมบทบรรญชาเข้ามาในพระพุทธศาสนาหรือว่าบรรดาธนอุมบาสกบุบาสิกาทั้งหลายที่ตั้งใจเสียสละความสุขที่อยู่ในการครองเรือน <c oughs> เข้ามาปฏิบัติณธรรมในพระพุทธศาสนาจิ่ที่ม่งหวังปลายทางจริงๆนั่นก็คือพระนิพพาน ต่าหากว่าเราจะไม่อยู่กันอย่างที่เรียกที่เรียกว่าทำอะไรก็เป็นไปตามแค่อุปนิสัยอย่างนี้ก็รู้สึกว่า,าขาดทุนมากเกินไปเพราะว่าคำว่าอุปนิสัยบางทีก็มีนิสัยเลวบ้างมีนิสัยดีบ้างถ้าเราพอใจในด้านนิสัยดีก็ถือว่าพอทุนหรือว,ว่ามีกำไร ถ้าเราพอใจในด้านที่มีนิสัยเลวก็หมายถึงอเวจีมหานรกนับอีกเป็นแสงกลับกว่ัยกลับเกิดเป็นคนได้ก็ถือว่าเป็นการขาดทุนใหญ่จึนั้นความมุ่งหมายของมาดาท่านนนั้หลายที่อยู่ในเขตของพระรัตนาตรัยจะเป็นพระเป็นเนนุบาสุบบาสิกาก็ตาม ก็ควรจะมีคติเป็นอันเดียวกันคือเราทำเพื่อหวังพนิพพานเป็นสำคัญสำหรับวันนี้ในจรณะความระพฤติ <c oughs> สำหรับความประพฤติภาอย่างนี้เป็นบทปัญญัติองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะน,นำสั่งสอนให้ทำโดยเฉพาะข้อตนศีและสมทาธาได้ผ่านไปแล้ว วันนี้ก็ว่ากันที้งข้อดีสองคืออินทรีย์สังวรคําว่าอินทรีย์แปลว่าความเป็นใหญ่สังวรนี่แปลว่าระวังคือระวังส่วนที่เป็นใหญ่ในร่างกายของเราคําว่าเป็นใหญ่ในที่นี้ก็ได้หนึ่งตาเป็นใหญ่ในการเห็นรูป <c oughs> หูเป็นใหญ่ในการฟังเสียง จมูกเป็นใหญ่ในการสกลิินลิ้นเป็นใหญ่ในการรับรู้รสกายเป็นใหญ่ในการสัมผัสใจเป็นใหญ่ในความรู้สึกที่เขากล่าวว่าใจเป็นใหญ่ในการรู้อารมณ์ผมขอพูดว่าใจเป็นใหญ่ในความรู้สึกเพราะความรู้สึกนะึกคิดนี่เป็นเรื่องของใจ ที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งให้ระวังก็หมายความว่าตาระวังตาในขณะที่เห็นรูปเราก็ควรจะพูดกันเป็นสองชั้นด้วยกัน <c oughs> <c oughs> เป็นชั้นของโลก,กีวิสัยและชั้นของโลก,กุตระอันดับแรกจะขอพูดในชั้นของโลก,กีวิสัยชาวโลกควรระวังตา ขณะที่ตายเห็นรูปรูปสวยหรือรูปไม่สวยรูปเป็นที่พอใจหรือเป็นที่ไม่พอใจกงจงอย่าทำอารม์ใจให้มันเกิดความชั่วตอนนี้เพราะอะไรเพราะว่ารูปบางทิ้งที่เราไม่พอใจเป็นที่ไม่พอใจของเราก็เกิดจากการรังเกียจนี่ไม่ถูก ก็ภาวะของรูปไม่มีสังไม่มีใครสามารถจะสร้างสรรค์ขึ้นมาเองได้อย่าไปนั่งตำหนิตีเตียงเขาได้อาการที่รูปเขาไม่สวยจะเป็นรูปคนจะไปรูปสัตว์รูปวัตถุก,ก็ตามนี่จงระวังตาอย่าทําตาให้เป็นตาหาเรื่องในการในการมองดูรูป <c oughs> ไม่ให้เกิดความเร่าร้อนหูเวลาที่ดีฟังเสียง เสียงคนพูดเสียงนกร้องเสียงสัตว์ร,ร้องเป็นที่พอใจหรือไม่พอใจตามทัศนนิยมของเราก็จงอย่าสนใจเพราะว่าขึ้นชื่อว่าเสียงถ้าเราไปสนใจเข้ามันจะเกิดเป็นอาการเคลื่อนเครื่องเสียดแทงจิตเมื่อถือว่าเขาพูดเพราะหรือไม่พระเป็นเรื่องของคนดีหรือคนชั่ว เสียงที่ฟังมาเพราะหรือไม่เพราะมันเป็นสภาวะของเสียงปล่อยมันไปอย่าหูไปหาเรื่องกับเสียงถ้าหูหาเรื่องกับเสียงเราก็ไม่มีความสุขเอาตาไปหาเรื่องกับรูปเราก็ไม่มีความสุขชาวโลกหาความสุขไม่ได้ก็เพราะว่าไม่ระวังในเรื่องตาเรื่องหูเป็นต้นในเรื่องจมูก มีใหญ่ในการดมดมกลิน่นความจริงจม,มูกมีไว้สำหรับสัมผัสกับกลิน่นกลิ่นเหม็นก็นดีกลิ่นหอมก็ดีมันเป็นเรื่องธรรมดาของโลกตอนนี้เราจะเอาจม,มูกเข้าไปหาเรื่องกับกลิน่นแ้าบังเอิญเดินใกล้ใครเขากลิ่นตัวไม่ดีไม่เป็นที่ถูกใจเราเราก็หลีกเลี่ยงไป อย่าใช้ปากให้เป็นปากเสียไปดินทาว่าร้ายตีเตียงกริ่งของเขาหรือว่าจะสแสดงมาทางกายเป็นที่รังเกียจอันนี้ไม่สมควรจะเป็นเหตุสร้างความทุกข์สำหรับริ้นเป็นเครื่องสัมผัสกับรสรสอาหารที่เราบริโภคคนปรุงเขาตั้งใจปรุงด้วยดีตามความพอใจที่ว่าดีเลิศแล้วจึงเอามาให้เรากิน แต่ว่าบางเอิญมไม่ไม่ถูกลิงของเราเป็นรถที่เราไม่พอใจก็อย่าไปนั่งนินทาว่าร้ายกล่าววาจาเสียดสีเขาจะเป็นภัยมีความเด็ดร้อนอันนี้จงระวังสำหรับกายที่มีสภาวะเป็นใหญ่ในการสัมผัสวัตถุบุคคลหรือว่าสัตว์ที่เราสัมผัสจะเป็นที่ถูกใจเราเสมอไปนั่นไม่ได้ จะดีหรือไม่ดีก็ไม่ควรจะตําหนิติเตียนควรถือว่าสิ่งที่เราสัมผัสนั้นมันเป็นโลกีวิสัยที่เกิดมาได้มาเกิดมาแล้วไม่มีสามารถที่มีใครดัดแปลงแก้ไขได้สำหรับอารมณ์ใจเป็นผู้เป็นเจ้าอารมณ์ความจริงใจนี่เป็นนายใหญ่คนเราจะเลวหรือจะดีก็อยู่ที่ใจ ถ้าใจดีเสร็จแล้วตาก็ดีหูก็ดีจมูกก็ดีลิ้งก็ดีกายก็ดีมันก็ดีหมดถ้าใจเลวเสร็จแล้วตาก็เลวมองก็มองอย่างศัตรูกันถ้าฟังก็ฟังอย่างศัตรูฟังศัตรูอยาสัมผัสก็สัมผัสแบบศัตรูสัมผัสถ้าได้กลิ่นทั้งทงท,งที่เขามีกลิ่นหอมเราก็รังเกียจ เพราะจิตมันเป็นศัตรูนี่รวมความว่าการระวังอินทรีย์หกได้กระตาหูจมูกลิงกายใจถ้าเราจะระวังกันจริงๆก็ควรระวังที่ใจนี่ว่ากันโดยธรรมเมื่อกี้พูดทั้งทานโลกโลกนิยมรูปสวยถ้ารูปไม่สวยฉันไม่ชอบใจ นิยมเสียงเพราะแด่เสียงไม่เพราะฉันไม่ชอบใจนิยมกลิ่นหอมแด่กลิ่นฉันไม่หอม,ม,หอมฉันไม่ชอบใจดังนี้เป็นต้นโดยความจริงอารมณ์คนชาวโลกเป็นอารมณ์ที่เต็มไปด้วยความโง่หาความฉลาดไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราว่ากันถึงธรรมะเราก็มาจับจุดกันที่ใจระวังใจเสียตัวเดียว ใจจงรู้ว่ารูปก,ก็ดีเสียงก็ดีกลิ่นก็ดีรสก็ดีการสัมผัสก็ดีทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้รวนแล้วแต่ไปน,นิจังหาความเที่ยงไม่ได้รูปที่ไหนจะมีความเที่ยงบ้างความสวยของรูปมันสวยได้กี่นาทีมันก็ก้าก็ไปสู่หาความเศร้าหมองก้าวกเบืสู่หาไปสู่หาความทำลายตัวเอง <c oughs> ก้าไปสู่หาความพังรูปผ่านตานแล้วก็แล้วกันไปอย่าสนใจในรูปสำหรับเสียงก็ไม่กันที่เรานิยมว่าเสียงเพราะถ้าเสียงเพราะเรานิยมเสียงอันไหนแล้วที่ชาวโลกีวิสัยจะเห็นว่าเพราะเพราะจริงๆไม่มีวันนี้ชอบเสียงอย่างนี้แต่วันรุ่งขึ้นเสียงอย่างนั้นมาแกอาจจะไม่ชอบ นั่นเพราะอะไรเพราะใจมันไม่ดีฝ่ายธรรมะเห็นว่าเสียงก็ดีมันเป็นของไม่เที่ยงเสียงเพราะพูดแล้วก็ได้ยินแล้วก็หายไปเสียงไม่เพราะได้ยินแล้วมันก็หายไปแต่ที่เป็นกล้องอยู่ในใจเพราะใจมันเลวไปเอาเสียงทั้งหลายเหล่านั้นมาขังไว้ในใจ จงมีความรู้สึกว่าเราจะดีหรือจะชั่วไม่ใช่เพราะเสียงของชาวบ้านไม่ใช่เพราะเสียงของคนอื่นเราจะดีจะชั่วได้เพราะอาศัยและรักษากำลังใจของเราดีไม่ยินดีในร้ายในรูปในเสียงทั้งกลิ่นและรสและสัมผัสก็เช่นเดียวกันขอพูดสันส้นๆว่าอินทรีย์สังวรจงระมัดระวังตาอย่าติดในรูป น่วากันโดยธรรมะจงอยญ่เห็นรูปว่าเป็นของเที่ยงจงใยญ่เห็นรูปว่าเป็นของดีใช้ปัญญาเข้ามาสอนใจว่ารูปนี้มันเป็นอนจังหาความเที่ยงไม่ได้รูปเต็มบริความสกปรกรูปก้าวเข้าไปหาความสุดโทมรูปมีความสลายตัวไปในที่สุด จะไปยึดถือจะไปต้องการอะไรกับรูปจะรูปผู้หญิงรูปผู้ชายรูปคนรูปสัตว์รูปวัตถุก็าตามจงอย่าสนใจอย่าติดใจในรูปแม้แต่เสียงกลิ่นรสก็เช่นเดียวกันด้ยวยการสัมผัสก็เช่นเดียวกันทั้งหมดนี้ไม่มีอะไรกีรังย่างยืนไม่มีอะไรท้าวรเสียงผ่านประสาทหูแล้วก็หายไป ผ่านไปแล้วเราจะเรียกเสียงนั้นกลับคืนมาอีกไมไ่ได้เห็นว่าเสียงมันสลายตัวเร็วกริ้งก็เช่นเดียวกันสัมผัสประสาทจมูกแล้วมันก็หายไปเจ้ารถก็เหมือนกันรถนี่เป็นเรื่องสําคัญใหญ่คนเลวกันคนลงอบายภูมิเพราะรถนี่มากมากกว่าอย่างอื่นติดรถอย่างนั้นติดรถอย่างนี้แต่ความจริงรถทั้งหมด ปรากฏว่ามาผ่านปลายลิ้นรู้สิกรถถึงกลางลิ้นรู้สิกรถก็เลยลินกลางเลยกลางลิงไปแล้วไม่รู้สึกเปะนั้นวาของที่มีรสดีหรือรสชั่วรายการใดก็ดีก็ไม่มีสภาวะจีรังย่างยืนมันเลี้ยงกายไม่ได้นานมันห้ามกายแก่ไม่ได้มันห้ามกายป่วยไม่ได้มันห้ามกายตายไม่ได้จงยาติดในรถ ถ้าเราจะกินอาหารก็เพรงคิดว่ากินเพื่อยังอัตภาพให้เป็นไปเท่านั้นไม่ใช่ว่าจะกินเพื่อการติดรสอาหารการสัมผัสก็เช่นเดียวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสัมผัสระหว่างเพศเป็นปัจจัยของความทุกข์และการสัมผัสก็ไม่มีการทรงตัวสัมผัสวันนี้ดีสัมผัสวันนี้อาจจะไม่ดี ต่การสัมผัสนี้ไม่ได้ช่วยให้เราไม่แก่ไม่ได้ช่วยให้เราไม่ป่วยไม่ได้ช่วยให้เราไม่ตายไม่ได้ช่วยให้เรามีสุขผู้ที่ติดในการสัมผัสเป็นผู้ดึงเองความทุกข์เข้ามาประจําใจอยู่ตลอดเวลาเจรนญนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าจึงกล่าวว่าการระวังอินทรีย์ก็คือระวังใจนั่นเอง ไม่ต้องไปนั่งระวังอย่างอื่นรวมระวังใจที่ลรทุนทั้งเราอย่างเดียวใช้ได้ถ้าใจดีอย่างเดียวมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าทั้งรูปเสียงกลิ่นรสหรือสัมผัสไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนไม่มีอะไรเป็นของดีมันเป็นของเลวทั้งนี้เพราะว่าในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็มีการเสื่อมไปแล้วก็มีการสลายตัวเป็น,นิสุด ไม่ได้เป็นที่พึ่งที่อาศัยของเราอย่างจริงจังถ้าเราไปติดในรูปติดในเสียงติดในกลิ่นติดในรสติดในสัมผัสก็แสดงว่าเราเป็นคนโง่อารมณ์ของเราจมดิ่งอยู่ในด้านขออาวิชาคือไม่รู้ความจริงสภาวะอย่างนี้จะเป็นชายหรือหญิงพิสูจนและสมณเณรก็ตามถ้าติดอยู่ในสภาพอย่างนี้ก็นั่นหมายความว่าเราเป็นผู้ขาดทุน เกิดมาเป็นคนแล้วต้องกลับไปเกิดนรกใหม่ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะาอารมณ์ใจที่จิตจู่นติดจู่ในสภาวะทางหลายเหล่านี้เป็นสภาวะจิตที่เต็มไปด้วยความมัวหมองถ้าพอยใจในรูปสวยถ้ารูปสวยสลายตัวไปจิตใจก็ไม่สบายพราเสียดายในรูปคอยใจในเสียงเพราะถ้าเสียงหายไปจิตใจก็ไม่สบายเพราะเสียยในเสียง พอใจในกลิ่นหอมแต่กลิ่นนี้สลายหายตัวไปก็เสียใจใจไม่สบายเพราะเส้ในใดในกลิ่นถ้าพอใจในรถรถที่ผ่านสลายตัวไปวันหลังหาไม่ได้จิตใจโกรนกะวยมีความคุ่มเพราะเส้ในใดในรถใจก็เศร้าหมองถ้าพอใจในการสัมผัสอาการอย่างนั้นถ้าไม่ปรากฏอีกจิตใจก็โกรธกะวยมีความเศร้าหมองใจมีความหนักใจ มีความเป็นทุกใจมีความกระวนกระวายอย่างนี้จิตเศร้ามองพระพุทธเจ้ากล่าวว่าจิตเตสังคีตเถท,ทุกติปาติกังขาก่อนจะตายถ้าจิตเศร้ามองแล้วก็ไปสู่ทุกติเป็นอนุวา่าอินทรีย์สังวรเขาบัรดาท่านหลายจนลมรรมะรวังเขามันฆ่าความดีฆ่ากันมาซะมากแล้ว คนที่บางทีเราเห็นว่าท่าทางจะดีจะเป็นผู้ประเสริฐได้แต่บางท่านก็ไปติดในรูปรูปดึงไปสู่บายภูมบางท่านก็ติดในเสียงเสียงดึงไปสู่บาบยภูมอย่างนี้เป็นตน้นฉะนั้นขอมันดาท่านพุทธศาสนิกนชนและพโยคาวาจรทั้งหลาย จงเป็นผู้ระมัดระวังในตาหูจมูกลิ้นกายและใจโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งระวังใจเป็นสำคัญ <c oughs> ถ้าควบคุมใจเส้นได้แล้วตาเรามีเรามีตาก็คล้ายกับตากระทูดูสิ่งทั้งหลายทั้งหมดรู้สภาวะความเป็นจริงไปหมดว่ามันไม่จริงแงยั่งยืนไม่มีอะไรสวยไม่มีอะไรดีอย่างนี้เป็นต้น นี่ข้อดีสาในจริยาที่เราจะพึงปฏิบัติกันองค์สมเด็จพระพัก,กวันทรงกล่าวว่าโพชนีมะตนยุตาโพชเนมะตนยุตาแปลว่ารู้ความพอดีในการกินอาหารคำว่าพอดีในการกินอาหารไม่ละโมบโลภมากเกินไป การกินรู้จักประมาณในการกินดูว่าคนมากแล้วคนน้อยอาหารมากหรืออาหารน้อยพอ,อยเนมัตันยูตานี่จะไปลงท้ายมัเขานะพระนักธรรมเนนเด็กๆเ,เคยล้อ,อก,กันบอกพเช่นเนมัตันยูตากลักหมายความว่าไม่รู้จักประมาณในการบริโภคอาหารติดในรสอาหาร ไม่รู้จักประมาณในการกินคนมากของน้อยก็ตะกุมตะปามถ้ากินก่อนก็ไม่ได้มองคนข้างหลังอย่างนี้เป็นความเลวของท่านผู้กินแล้วบางทีเวลาจะบริโภคอาหารใช้มือจ้วงลงไปสแสดงซึ่งความสปกปรกโสโครกมีจริยาไม่น่ารัก เป็นคนร่วมร่างไร้จริยาอย่างนี้ก็ไม่รู้จักประมาณในการกินเหมือนกันและการกินนี่ก็มีหลายเรื่องจงยาติดในรถคำว,ว่าติดในรถก็หมายความว่าถ้าไม่มีรถอย่างนี้กินไม่ได้เราต้องกินอย่างโน้นเราต้องกินอย่างนี้อาหารอย่างนี้จึงจะเหมาะสําหรับเราอาหารอย่างโน้นจึงจะเหมาะสําหรับเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระโยคาวจรทั้งหลายนอกจากจะติดในการกินแล้วก็จงยาติดในภาชนะสำหรับใส่ของกินเรื่องภาชนะนี่เ,เ็าไว้กันชาวบ้านรู้สึกว่าจะยุ่งมากมีพระระดับนั้นมาต้องใช้ภาชนะอย่างนี้พระระดับนนมาต้องใช้ภาชนะระดับนี้คนประเภทนั้นมาต้องใช้ภาชนะระดับนั้น เคยไปถามท่านจริงๆแล้วที่จัดให้ท่านท่านบอกว่าไม่สําคัญมันอยู่ที่มีอาหารหรือไม่มีอาหารเท่านั้น <c oughs> ชีวิตจะทรงอยู่ได้ไม่ใช่อยู่ที่ภาชนะรองรับเพราะมันเป็นของมีค่าชีวิตจะทรงอยู่ได้ก็ต้องอาศัยอาหารมันมีเพื่อการบริโภคไม่เป็นโทษกับร่างกายมีคุณมีประโยชน์กับร่างกายนี่การบริโภคอาหารต้องรมัดระวัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระโยคาวจรหลายสำหรับพระเป็นต้นก่อนที่จะฉันอาหารต้องพิจารณาเป็นอาหารเรบฏิกูรลอสัญญาเสียก่อนจงระมัดระวังเรื่องนรกให้มากพระไม่ใช่คนคนก็ไม่ใช่พระคนมันแปลว่ายุ่งพระแปลว่าประเสริฐ สำหรับสมณเนรบบาสุกุบมมาสิกาทั้งหลายก็เช่นเดียวกันท่านก็มาปฏิบัติพระสมถะภาวนาวิปัสสนาภาวนาที่เรียกกันว่าจเจริญพระกรรมฐานท่านให้นามคนประเภทนี้ว่าพระโยคาวาจรรวมความว่าเราก็เป็นพระเหมือนกันงั้นก่อนที่จะก,กินอาหารเข้าไปนะี่ยต้องพิจารณาเสียก่อน ว่าหนึ่งเราจะไม่ติดในรสอาหารสองจะไม่กินเพื่อความอ้วนทีสามจะไม่กินเพื่อความผ่องใสของผิวกาย <c oughs> สี่จะไม่กินเพื่อยั่วกิเลสทำไมเกิดขึ้นเพื่อสร้างอารมณ์ของกิเลสล้าจะกินแบบไหน อารมณ์ที่เราต้องการจะกินนั่นก็คือเราต้องการกินเพื่อย,ยังอัตภาพให้เป็นไปเท่านั้นอาหารจะมีประเภทไหนจะดีจะเลวตามที่ชาวบ,บ้านเขาไยมเราไม่สนใจสนใจอย่างเดียวว่าอาหารประเภทนี้สามารถจะยังอัตภาพให้เป็นไปไหมเป็นโทษทางวินัยหรือเปล่าถ้าพระพุทธเจ้าไม่ทรงหา้ามไม่มีโทษทางวินัย แล้วก็อาหารจะมีรสประเภทไรก็ช่างกินได้กินสบายสบายเพราะว่าการกินเราต้องการยาแภาพให้เป็นไปเท่านั้นนี่อย่างหนึ่งอีอย่างหนึ่งจงพิจารณาว่าอาหารทั้งหมดมีสภาวะมาจากพื้นฐานเห่งความสุขกงบสัตว์ทุกประเภทที่ว่านำม,มาทำอาหารมันสุขปงบทั้งหมด สงกัปโลกอย่างไรก็ดูสิมันมีขาวมันมันมีขี้มันมันมีเยี่ยวมยไม่ต่อไม่ต่ออธิบายกันถ้าคําว่าสงกับโลกเท่านี้ยังไม่รู้ก็จะไปนั่งเกิดเป็นคนกันอยู่ทําไมวัญญาเท่านี้ไม่มีความจะคิดไม่มีความรู้สึกในคิดไม่สามารถพิจารณาได้แล้วก็รีบตายไปเถอะ ผักทุกประเภทพืชพันธุ์ตาอาหารทั้งหมดมีพื้นฐานมาจากความสกปรกเพราะว่าปุ๋ยทุกอย่างเขาสร้างขึ้นมาด้วยความสกปรก <c oughs> มันเป็นเชื้อพืชเกิดขึ้นอาหารของสัตว์ทุกประเภทก็สกปรกร่างกายของสัตว์ประเภททุกประเภทก็สกปรกในมากแม้เมื่อเขารวมกันมาทําเป็นอาหารให้เราบริโภคมันก็สกปรกอีกไม่ใช่สะอาด เวลาหยยิวเรามองไม่เห็นความสกรปรกเพราะความอยากมันมีมากแต่พอกินอิ่มแล้วที่ความต้องการไม่มีแล้วรีบล้างปากรีบล้างมือทามันล้างทำไมมันเหม็นเพราะมันสกรปรกที <c oughs> ่จลวงพิจารณาว่าในเมื่อเรากินของสกรปรกเข้าไปแล้วสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เข้าไปบำรุงบำรเลิเป็นตัวเชื่อสร้างร่างกายให้ทรงอยู่ ร่างกายของคนของเรา hire, คนดีของคคลอื่น את, คนดีก็เป็นร่างกายที่เต็มไปด้วยความสกปรกเพราะมันเกิดขึ้นมาเดิมหนาาเชื้อสายของความสกปรกพิจารณาอย่างนี้ทุกวันพิจารณาหารว่าสกปรกพิจารณาร่างกายของเราว่าสกปรกพิจารณาร่างกึ่งร่างกายของคลอื่นว่าสกปรกจงกระทั่งให้เกิดนิพิทายายความเบื่อหน่ายในร่างกาย อันนี้เป็นปัจจัยเราเข้าถึงพระอนาคามีได้โดยไม่ยากพระบรรดาท่านพุทธบริษัทสำหรับการแนะนำในด้านจรณะสิบห้าวันนี้ก็ได้ถึงข้อดีสามรู้สึกเร็วหน่อยเวลาสำหรับที่จะแนะนำกันก็รู้สึกเพ่าหมด็จแล้วต่อที่นี้ไปก็ขอบันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายผู้เป็นสาวกขออองสมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ตั้งใจเพื่อรับฟังคำแนะนำในการปฏิบัติโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัตินี้ปล่อยให้บรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นมิสุสมณเณรุบาสุขมบาสิกาปฏิบัติตามมติยาศัยคือยันั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะน้อนก็ได้จะเดินก็ได้แต่ใจคุมไว้ในด้านในความดีก็แล้วกัน